สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง kumpeemakhos นะครับ วันนี้ก็มาทำวิดีโอชุด มาตรฐานพบกับกองโจร5แต้มนะครับ เนื่องจากมีผู้ติดตามส่งข้อความเข้ามาเนาะกองโจรพบ5แต้มในรูปทรงนี้นะครับ เป็นมาตรฐานพบกองโจร5แต้ม <coughs> รูปการเดินทรงนี้ที่ผมชอบเดินในการเล่นไลฟ์สดหรือว่า จะทำวิดีโอชุดต่างๆนะครับเขาก็ติดตามอยู่ เขาสอบถามมาว่านะครับ ระหว่างกองโจร5แต้มทรงนี้ <coughs> เราสามารถปิดอย่างนี้ได้ไหมนะครับ หรือเล่นอย่างนี้ได้ อย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้เลยมาจัดทำวิดีโอชุดที่ว่าเดินปิดแล้วเดินได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วเขาสอบถามมา2รูปแบบนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวจะจัดทำวิดีโออีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ อีกรูปแบบหนึ่งจะเป็น กองโจร ทรงดาวนะครับ เดินหลังเหมือนกันนะครับ แต่เป็นทรงดาวเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกชุดหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูชุด5แต้มก่อน กองโจร5แต้มนะครับ รับคำมาตรฐาน ทรงนี้แล้วเราปิดโจร5แต้มอย่างนี้ได้หรือไม่นะครับ โอเค เมื่อเราเดิน 24 ไป 20 แล้ว เขาจะมีทางเดินอยู่ <coughs> ประมาณ 2-3 แยกนะครับ ก็คือ8มา12ก่อน คือให้ต่อเนาะให้ต่ออย่างนี้เลยนะครับ8มา12ให้ต่อ เข้าไปเริ่มแยกแรกเนาะ27ไป24นะครับ16มา20เรา32ไป27นะครับ3มา8นะครับ3มา8 24ไป19นะครับ ทีนี้เขา1มา5นะครับก็1มา5เรา30ไป26นะครับโอเคไม่ใช่3 1มา5เรา30 26นะครับเรา30 26ทีนี้ เขา9มา14ก็กินไปนะครับกินต่อมาอย่างนี้นะครับ26 22นะครับ8มา11 22 18นะครับ22 18 14 17เสร็จแล้วเราก็ต่อไปนะครับตัวนี้ส่งนี้ต่อเข้าไป นะครับ2มา6เพราะมัทมานี่มันจนเร็วนะ2มา6นะครับ22 17 22 17ถ้ามานี่ก็โดนเลยทันทีเนาะก็เลยต้องเส้นก่อน12มา16ให้เรากินฟรี แล้วก็เดิน10 15เราลงไปนี่เลยนะครับแล้วเราก็กิน2นะครับเข้ากิน2ตรงนี้นะครับ ทีนี้ พอเราเข้านี้ปุ๊บ เขาจะกินไหนดีเอ่ย เขาจะต้องเดินไหนดี เขาเดิน22 26หลบนี่เพื่อให้เรากินไปตกหมายเลข1นะครับ ทางนี้เป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ26 31พอ31ปุ๊บ ก็เส้นให้กินเลยอันนี้ก็ได้นี่ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ อีกสักหน่อยนะครับตรงนี้ ระหว่างที่เราต่อเนาะ <coughs> เขาเดิน8มา12 8มา12เราก็ต่อไปกินไป27 24นะครับ16 20ยังอยู่ในแยกนี้9ไป13นะครับ9ไป13 32 27แล้วก็9ไป13ทีนี้24 19 13 17ลงมานะครับ25 12ต่อกันไปนะครับ1มา6นะครับ1มา6 22 17 6มา9 6มา9 17 13นะครับ10 14เพื่อต่อยันขึ้นมานะครับ ยันขึ้นมาปุ๊บ18 15ปลด14 17จะมาเข้าฮอต15ไป10นะครับ15ไป10 17 22 23 18นะครับ23 18 9มา13 10ไป16นะครับ13มา17 6ไป1 17 21จะจูงเข้าฮอต เราก็เส้นนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เส้นนี้ ก็โดน3ต่อนะครับอันนี้ก็จะชนะไป <coughs> อย่างขาดลอยเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็มาดูแยกอื่นๆบ้างเนาะ ในกรณีที่เขาเด้งต่อตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรา24ไป20ใช่ไหมเขา82มันก็จะมีแยกแปลกๆเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอเขากิน เรา27 24เขา16 20เราก็30 32 20 27ตัวนี้เนาะทีนี้สมมติว่าเขาเดิน10มา14ตัวนี้ เรา25ไป21นะครับ25 21เขา1มา5นะครับ เรา31 26ก็คล้ายๆทรงเดิม9มา13ทรงต่อมานะครับกินมาหมายเลข14ตัวนี้26 22เตรียมกินฟรีตัวนี้นะครับ26 22 3มา7 24 19นะครับยังไม่ต้องกิน7มา11 22 18กินฟรี13 17จะมาเข้าฮอต มานี่ปุ๊บแต่งตัวนี้เลยแล้วก็เบิ้ลตัวนี้ไป นะครับเบิ้ลไปปุ๊บ เขาเข้ามานี่ปุ๊บเราก็5ไป1นะครับ เขา25 29ปุ๊บเราก็27 23เตรียมค่าฮอตนะครับเขาก็หนีมาโซนนี้พอ อยู่ตรงนี้จะโดนค่าฮอตเขาก็หนีมาโซนนี้เราก็ต่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะชนะไปเช่นกันนะครับทรงนี้ อีกสักหน่อยนะครับแยกนี้ <coughs> เป็นแยกที่เขามักจะเดินนะครับ โอเคจังหวะที่เขาขึ้นมาทรงนี้เนาะไปปุ๊บแล้วก็ต่อ แล้วเรา27 24นะครับ27 24ปุ๊บเขา16 20 32 27 32 27 2มา7ทีนี้เดิน2มา7บ้าง24 19นะครับ9มา13 25 22 25 22 1มา6นะครับ30 25 7มา11 7มา11 31 26เตรียมตั้งต่อถ้ามานี่ปุ๊บก็ตูมเลยนะครับ31 26 <coughs> ทีนี้พอเดิน31 26เขาเดินไม่ได้เขาต้องเดิน11 16หลบเข้ามุมก่อนนะครับ เรา25 21เข้า6มา9นะครับเรา18 15 10 14 10 14 22ไป18ปิดไว้ก่อนนะครับปิดเพื่ออะไรถ้าเราไปนี่เลยเขาจะโยนนี่ แล้วเขาโยนนี่ก่อนนะครับอันนี้คือ ข้อมูลเนาะปิดก่อน22 18ก่อนนะครับ13มา17นะครับ13 17 15ไป10 9มา13แล้วก็ต่อนะครับต่อเข้ามาหมายเลข22ตัวนี้10ไป6นะครับ22 25นะครับ22 25 6ไป2 25 30 25มา30เข้านี่ปลอดภัยกว่านะครับ9ไป5 9ไป5 30มา25 30 25 5มา1นะครับ ถ้าอยู่แถวๆนี้ลอยๆอยู่จะโดน2เนาะโดน2อย่างนี้นะครับ ลอยๆอยู่ก็จะโดน2เขาก็เลยเดิน25มา29นะครับ25มา29ปุ๊บเราก็เดิน27 24กิน2ตัวนี้นะครับปัง ปังไป นะครับ โอเคนี่ก็จะชนะไปเนาะอีกแยกหนึ่ง อีกสักหน่อยสำหรับแยกนี้น่าจะมีคนเดินเยอะนะครับ <coughs> หลังจากที่เขาต่อปุ๊บเราเดิน27 24นะครับ เข้า2มา7เตรียมปิดเลย24 19 71นะครับ25 21 16 20 32 27ก็ปิดเข้ารูปเดิมนะครับ1มา5เหมือนเดิมนะครับ18 15ต่อไป ต่อกินไปทางนี้นะครับ กินมาตกหมายเลข10ทีนี้เรา30 26 9 14 26 23นะครับ5มา9 31 26 9มา13 25 22 26 22นะครับอันนี้ก็จะชนะไปเช่นกันเรียบร้อยนะครับสำหรับแยกนี้ ทีนี้เรามาดูอีกทรงหนึ่งที่เขาจะรับเรานะครับ ในจังหวะที่เขาขึ้นกองโจร เขาอาจจะไม่ต่อก็ได้นะครับ ในจังหวะที่เขาขึ้นตัวนี้มาเนาะเรา24ไป20ไปนะครับ เขาอาจจะขึ้น7มา11อุดมาเราก็ไปตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ไปตัวนี้ตัวเดิม <coughs> ทีนี้เขาเดิน8มา12ปิดมุมไว้ก่อนเรา32มา28นะครับ เขา9มา13 32 28เขา9มา13ตัวนี้นะครับ เรา25 22นะครับ เขา1มา5 1มา5 24 19นะครับ2มา6 30 25นะครับ6มา9 25 21 10มา14 10มา14 28 24จะเพิ่งแทรกเข้าไปนะครับ3มา7ก่อนพอ3มา7ปุ๊บค่อยสวนนะครับ ทีนี้เขาสวนมาทางนี้ เราก็กินไปทางหมายเลข8เขาก็กินมาตกหมายเลข28ตัวนี้นะครับทีนี้มันกิน2ทางโทษทีมีกินมา26ก่อนสมมติว่าเขากิน26แล้วกัน สมมติเขากิน26เนาะ เขากินมา26ปุ๊บเรา8ไป3นะครับ8ไป3เขาก็กินมาทางนี้นะครับแล้วก็กินไปทางนี้ <coughs> ทีนี้ เขา26มา30เข้าฮอตนะครับ30เข้าฮอตเรา10 15นะครับ จับนี่ไม่ได้จับนี่ไม่ได้นะครับมานี่ก็จะโดนฆ่าก็มาไม่ได้นะครับ ก็มาไม่ได้ ทีนี้เขาเดิน9มา14พอ9มา14ปุ๊บเรา24ไป19ขึ้นไปตรงนี้นะครับ24ไป19เขาก็เลยมาจับกินฟรีตัวนี้30 26เราก็เดิน15มา18นะครับกินเรากินไปทางนี้ มาตกหมายเลข27นะครับ ทีนี้เขาเดิน17มา10มากินฟรีตัวนี้นะครับ19 15ปุ๊บ ยันตัวนี้ไว้นะครับ เดินมานี่ปุ๊บกักอันนี้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เขากิน19มา26เนาะ ทีนี้มาดูเขากิน19มา28จังหวะนี้นะครับ อันนี้เนาะ เมื่อกี้เขากินมานี่ทีนี้เขากินมา28ก่อนมาที่28บ้าง เราเดิน23 19อย่างนี้นะครับ ให้เขากินฟรี ทีนี้เราเดิน31มา26อย่างนี้นะครับ ให้เขากินฟรีแล้วก็เดิน8ไป3แล้วก็กินไปนี่นะครับไปตกหมายเลข2เนาะเขา28มา32เราก็ เบี่ยงเลยอันนี้ก็เรียบร้อยชนะเลยนะครับอันนี้ก็สูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> มาดูอีกสักแยกนะครับ ขึ้นมา24 20นะครับ24 20โอเคไม่ใช่7มา11อยู่ยังอยู่ในแยกนี้อยู่27 24ทีนี้8 12 25 22บ้าง10 15 ถ้ามานี่ทีนี้10 15 3 2มา28นะครับ2มา6 2มา6 24 19ก็กินไปโต้ไปนะครับ ไปตกนี้6มา10นะครับ6มา10 22 17 93นะครับ30 26ต่อต้านขึ้นไป ไปตกหมายเลข17 1มา5นะครับ1มา5 18 14 18 14เขาก็จะเป็นต้องไขว้เนาะไขว้อย่างนี้นะครับ11 15เราก็กิน20ไป11 20ไป11เขากินมานี่ เขากินไปนู่นเขากินมานี่มาตกหมายเลข10นะครับ เรา11ไป7เขาก็มา28นะครับ เรา7ไป2เราไม่เข้ากินเนาะเข้ากินจะแพ้นะครับ7ไป2เขาเข้าไม่ได้ถ้าเข้าปุ๊บเขาก็โดนจับอย่างนี้นะครับเขาก็เลยต้องเดิน10มา15ก่อนเพราะว่าตัวอื่นก็เดินไม่ได้อันนี้โดนกินอันนี้โดนกินก็เลยต้องเดิน10มา15พอเดิน10มา15เราก็เดิน17 14นะครับ เขายังเข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะถ้าเข้าปุ๊บเราก็ลากยาวนี่เลยนะครับ เขาเดิน15 18เรา2มา20นะครับ ก็กินไปก็กินมาทีนี้เข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิมครับเข้าฮอตปุ๊บก็ลากยาวเลยนี่ก็จะแพ้เราไปนะครับสำหรับจุดนี้ เดี๋ยวมาดูอีกสักแยกหนึ่งนะครับเผื่อจะได้หลายๆแนวทางเนาะ เริ่มจังหวะเดิมนะครับตรงกลางกระดานเลยนะครับ โอเคนะครับปึ๊บไป24ไป20นะครับ24ไป20ทีนี้ ต่อไปแล้วเนาะ อุดไปแล้วถ้าปล่อยให้กินยังไงก็แพ้เนาะปล่อยให้กินยังไงก็แพ้เพราะว่าเสียเปรียบเยอะนะครับยังไงก็ไม่มีการปล่อยให้กินแน่ๆนะครับ อันนี้ไปแล้วก็เหลือ8 11ทีนี้ สมมติเขาเดิน8มา11เราก็ขึ้น25 22เป็นรูปทรงมาตรฐานเต็มรูปนะครับ25 22เขา10 15ตัวนี้น่าจะเดินเยอะที่สุดนะครับ27 24 7มา10 3 2 28เตรียมต่อ2นะครับ3 2 28ถ้ามานี่ก็ต่อ3เลยนะครับ3 2มา28ปุ๊บ10มา14เรายังไงก็ต้องต่อนะครับต่อกิน2ไปฟรีๆก่อนไปตบมาเลข12นู่นเลย1มา6นะครับ1มา6 30 25 6มา10 25 21นะครับ10 15 10 15ปุ๊บ20 16ต่อมาทางนี้ เขาก็ลงมาเข้าฮอต24นะครับ11ไป8 24 28 8ไป4ยังกินไม่ได้ยังเข้าฮอตกินไม่ได้นะครับ เข้าฮอตมาเราอาจจะเดิน ตัวนี้เลยก็ได้ก็แพ้เราเลยเราดึงสายยาวไว้อย่างเดียวเรียบร้อยนะครับ พอเข้าไม่ได้ ปุ๊บตัวนี้ก็ เดิน9มา13นะครับเราก็ต่อ ต่อทิ้งไปก่อนให้เดินง่ายๆก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ2มา6บ้างทีนี้2มา6เราก็เดิน31 27นะครับ ทีนี้เข้าได้แล้วนะครับ28มา32เราก็เดิน25ไป4นะครับ25ไป4 6มา9พอ6ถ้าเดินมานี่ปุ๊บก็โดน3อย่างนี้เนาะ ก็เลยไม่เดินก็เลยต้องเดินนี่พอเดินนี่ก็ปลดค่าเลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ <coughs> เข้าไปแล้ว81นะครับ8มา11ทีนี้25 22เหมือนเดิม10 15นะครับ27 24ทีนี้9มา13จะมายิงฝั่งนี้เรา24ไป19ก่อนนะครับต่อกินให้กินเฉยๆแล้วก็ไปกดกินฟรีเขาก็จะเส้น มาตรงหมายเลข24นี้เขาเดิน3มา8เพื่อมาลองไว้ เอา24 19 8 12อุดไว้นะครับพอ8 12ก็19 15 16 19สวนนะครับ16 19สวน เรากินไป8ก็กินมานี่เรากินไป23 7มา10 7มา10ปุ๊บก็8ไป3ต่อเลย พออุดปุ๊บก็มานี่นะครับถ้ามานี่ก็โดน3แต่ถ้ามานี่ก็โดนแค่2อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้24 20เหมือนเดิมนะครับ8มา11อีกครั้งหนึ่ง8มา11 25 22บ้างกินเดินทางนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วเดินทางนี้ก็ได้นะครับ 25 22 9มา13ทางนี้27 24 27 24 10 15 10 15บ้าง24 19รีบๆตัดออกนะครับให้รีบตัดออกเลย คือถ้าเราจะไปยิงเตรียมยิงนี้เขาจะตัดทางนี้ก่อน ให้รีบเส้นออกนะครับแล้วก็32 28ทีนี้32 28ปุ๊บ24 27นี่อีกแหละทีนี้ พอกินปุ๊บ <coughs> เขาเดิน7มา10บ้างทีนี้7มา10 24 19 24 19 2มา6กินไปทิ้งไปทางนู้นนะครับ6มา9บีบเราทางนี้นะครับ28 24 10 14 24 19 24 19 14 17 30 26 27 21 17 21 12ไป8นะครับแล้วก็ต่อ2ซะ ตัวนี้กินไปตกหมายเลข7นะครับกินไปตกหมายเลข7ทีนี้21 25เนาะ21 25 7ไป3นะครับ เข้านี่ไม่ได้เพราะจะโดนฆ่าก็เลยต้องเข้า29นะครับเราก็3มา21ฮอตออกไม่ได้นะครับอันนี้ก็ออกไม่ได้ออกไม่ได้3มา21 1มา5ทีนี้มาตั้งฐานตรงนี้20 16นะครับ20 16เพิ่ม9มา14หลอกล่อให้เรากินอย่างนี้นะครับ เราก็ยังกินไปทางนี้อยู่นะครับแล้วทีนี้ก็ย่อออกมา พอย่อออกมาเราก็มากดเหมือนเดิมนะครับถ้ามานี่ก็ตายนะเพราะดึงสายยาว หรือจะไม่ดึงก็ได้ไปนี่ก็ได้นะครับโอ้ดึงสายยาวไม่ได้เนาะต้องไปนี่อย่างเดียวหรือไปนี่ก็ได้ นะครับ ทีนี้ พอเรามากดตัวนี้ มา21เขาก็มา29เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็16 11ไปนะครับ5มา9ก็11ไป7เรียบร้อยอันนี้ก็จะชนะไป นะครับ เดินขึ้นไป8 11เนาะ8มา11 25 22นะครับ3มา8บ้างทีนี้3มา8 27 24 8 12นะครับ24 19ปิดเหมือนเดิม1มา5นะครับเตรียมต่อ1มา5 30 25 9 14กินเข้ามานะครับ กินเข้ามา25 21นะ25 21 11 15จังหวะนี้กินยังไงก็เหมือนเดิมนะครับเราจะกินอย่างนี้แล้วเขากินอย่างนี้แล้วก็ลองอย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ หรือเขากินอีกแบบหนึ่ง จังหวะที่เขาเดิน11 15แล้วเรากินไปนี่แล้วเขากินนี่ก่อนเราก็มาลองตัวนี้เหมือนเดิม ก็กินไปตกหมายเลข11เหมือนเดิมนะครับ หมายเลข11ปุ๊บทีนี้12 16 22ไป18กินฟรี16ไป19สวนเรานะครับ สวนเราปุ๊บเรากินไปทางนู้นเขากินมาทางนี้หมายเลข23 11ไป8นะครับ11ไป8ปุ๊บมานี่ ไปนี่มานี่ไปนี่มานี่โดน2จอยนะครับ โอเคชนะไป อีกสักแยกหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเป็นชุดนี้เป็นชุดกองโจรพบ ไม่ใช่สิมาตรฐานพบกองโจร5แต้มนะครับมาตรฐานพบกับทรงรับกองโจรโดยเฉพาะนะครับ ผู้ติดตามบอกว่าขี้เกียจไปรื้อหาชุดเก่าๆของผมที่เคยทำไว้นะครับให้ทำให้ใหม่เลยบอกงี้ <laughs> ก็เลยทำให้ใหม่นะครับ8มา11 25 22 10 14นะครับ มาแยกนี้บ้าง27 24นะครับ27 24 7มา10นะครับ24 19 24 19 1มา5กินทิ้งไป9มา13ต่อเข้ามามาตกมาเลข14 22 18 14 17นะครับ18 14 18 14ปุ๊บ ถ้าเขาปล่อยต่ออย่างนี้ปุ๊บ เราจะเข้าฮอตได้เนาะเขาก็เลยไม่ให้ต่อ เขาก็เลยต้องเดินหนี10มา15แบบนี้นะครับ10มา15แล้วก็หลุดเลย14ไป9 17 22นะครับ9ไป5นะครับ13 17 5ไป1กินฟรี17 21กิน มาเข้าฮอต22 25 23 18เข้าไม่ได้เพราะจะโดนค่าฮอตก็เลยมา2มา7 19เป็น1นะครับ19เป็น1 25 29 25 29ปุ๊บ31 26ก็กินไปก็กินมาก็ค่าฮอต แล้วก็ดักซะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะชนะไปโอเคนะครับ น่าจะพอได้แนวทางการเดินนะครับสำหรับแยกนี้เนาะ ต้นเกมก็จะเดินแบบนี้นะครับ ต้นเกมเราจะขึ้น มาตรฐานทรงอย่างนี้นะครับ ไม่รีบเดิน25ไป22นะครับ ตามที่ผมเคยแนะนำเนาะปุ๊บไป ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบเดินตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับ ให้เดินตัวนี้ก่อนตัวนี้ <laughs> ก่อน25นะครับ ให้เดิน28ก่อน25นะครับ ถ้าเข้ามาปุ๊บก็ปิดได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับ มาตรฐานพบกับกองโจร5แต้มครับผม